สวัสดีค่ะ คุยพระเครื่องกับเรืองสุรัตน์ EP ที่ 6 มาแล้วค่ะ EP นี้เราจะมาคุยถึงเรื่องหลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือและเหรียญล่องหนกันค่ะ คุณโอภาสพันธ์บุญเกิด ลูกศิษย์ท่านหนึ่งของหลวงพ่อพรหมได้เล่าให้คุณประเสริฐเรืองสุรัตน์ฟังว่า เมื่อหลายปีก่อน ตนได้พาเพื่อนๆไปกราบนมัสการหลวงพ่อพรหม หลังจากที่อยู่สนทนากับหลวงพ่อพรหมได้สักครู่ คุณโอภาสจึงเอ่ยปากขอวัตถุมงคลไว้บูชา หลวงพ่อก็ชี้นิ้วไปที่เบื้องหน้าแล้วกล่าวว่า อยู่ในบาตรโน้นไง ไปหยิบเอาเถอะ คุณโอภาสและเพื่อนๆจึงเดินไปตามที่หลวงพ่อบอก เมื่อถึงแล้วก็เปิดฝาบาตรออกดู ปรากฏว่าภายในบาตรว่างเปล่า เปิดกี่ใบกี่ใบก็ล้วนแล้วแต่ว่างเปล่า ไม่มีวัตถุมงคลสักองค์เดียว จึงเดินกลับมาหาหลวงพ่อ หลวงพ่อถามคุณโอภาสว่า หยิบกันไปแล้วใช่ไหม คุณโอภาสจึงแจ้งกับหลวงพ่อว่า ในบาตรว่างเปล่าทุกใบเลยครับ ไม่เห็นมีวัตถุมงคลอย่างที่หลวงพ่อบอกเลย ไม่มีสักองค์เลยครับ หลวงพ่อพรหมหัวเราะชอบใจแล้วยืนยันว่า มีสิวะ ก็กูเป็นคนเอาไปเทใส่กับมือ ไหนไปเปิดดูอีกทีสิ คุณโอภาสเมื่อได้ยินดังนั้น ก็หันมามองหน้าเพื่อนๆ ซึ่งแต่ละคนก็นั่งนิ่งไม่พูดไม่จา ต่างคนคงจะคิดว่า หรือหลวงพ่อจะเพี้ยนไปแล้วแน่ๆ อย่างไรก็ตาม คุณโอภาสได้ชวนเพื่อนๆเดินกลับไปที่เก่าอีกครั้ง แล้วเปิดฝาบาตรออกดูเช่นเดิม คราวนี้ทุกคนต่างก็อุทานขึ้นพร้อมกัน เพราะภายในบาตรแต่ละใบมีเหรียญหูเชื่อมอยู่ในนั้นอย่างน้อยครึ่งบาททุกๆใบ คุณโอภาสและเพื่อนจึงหยิบเหรียญกันไปคนละ 2-3 เหรียญ คุณโอภาสกล่าวกับคุณประเสริฐว่า หลวงพ่อคงจะใช้วิชาพรางตาพวกตนเป็นแน่ ไม่เสียทีที่ฝากตัวเป็นลูกศิษย์ท่านเลย เหรียญหูเชื่อมดังกล่าวจะพูดถึงต่อใน EP ที่ 7 ฝากติดตามชมกันต่อด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ